ว่าด้วยเรื่องของซอฟต์พาวเวอร์เราจะนึกถึง ละครหนังนะครับ อ่า จริงๆอย่างอื่นมันก็มีตั้งหลายรูปแบบนะครับ แต่ละครหนังที่นี่ก็มีนะครับ เราจะ เน้นสร้างเป็น อ่า เรื่องของพระพุทธเจ้านั่นเองนะครับ นะสิบชาติ หรือ จะกี่ชาติก็ได้นะครับอยู่ในเรื่องราวของ อ่า พระพุทธเจ้า นะครับ สิบชาติ สร้างเป็นหนัง ที่ลงทุนอย่างอลังการยิ่งใหญ่ นะครับ แล้วก็ใส่ความเป็น ไทยเข้าไป พระพุทธเจ้าก็หน้าตาคล้ายๆคนไทยนี่แหละครับอยู่แถวอัสสัม นะครับเป็นนี้ อ่า ปัจจุบันก็เป็นรัฐของอินเดีย ออก รูปร่างหน้าตาคล้ายๆ คนเอเชียนี่แหละครับเอแถว แถวพวกเรานะฮะ ไม่ได้เป็นแบบแขกจ๋าเลยนะครับอ่าไม่ใช่เป็นแบบอินเดียจ๋าหน้าตาเหมือนแขกอะไร อย่างนั้นนะออกมาโทนทางเนี้ย หรือดูที่ภูฏานก็ได้เออนั่นแหละสไตล์นั่นแหละ นะประมาณนั้น นะฮะแล้วก็ ใส่ความเป็นไทย เข้าไป แต่หนังไทยไม่ค่อยจะละเอียด ในเรื่องอารมณ์ ผมเคยดูตอนเป็นเด็กอายุสิบห้าสิบหก ญาติญาติชวนไปดูหนังก็ไปตามภาษา นะฮะ ก็ไปดูกันดูแล้วผมก็ต้อง ทนดูไม่ได้ต้องออก ดูหนังไทยอะ ต้องเลิกกลางคันเลยแต่เขาดูหัวเราะขับขันกัน ผมไม่ขำด้วย <laughs> คือมัน คือมักง่ายอ่ะสร้างหนังมักง่ายพูดง่าย สร้างหนังดูถูกคนดู แต่คนดู เอาเฮเอามัน เพราะดูแล้วมันหนังไม่ ประเทืองปัญญา นะ เออ ผมชอบดูหนังฝรั่งมากกว่าเพราะ มันต่างกันอะหนังไทยกับหนังฝรั่ง วิธีคิด บทพูดอะไรเงี้ยที่มันจะสื่อทำให้เข้าใจ อะไรที่มันแยบยล ลึกซึ้งกว่าหนังไทยอ่ะ ทำให้ผมเกลียด คนสร้างหนังไทย เกลียดเลยเกลียดเพราะว่ามันทำให้คนไทย ทั้งประเทศมันจะเป็นคนไทยที่ อย่างที่เรามีคุณภาพคนไทย นะ ส่วนคนไทยที่เก่ง มันก็ไม่ได้รับการส่งเสริม อยู่ประเทศนี้จะไม่ได้รับเพราะว่าคนส่วนมากมัน ถูกหนังไทยทำให้เสียคนอ่ะ คิดอะไรง่ายๆมักง่ายกัน แล้วก็ไปมีอำนาจรัฐ ประเทศมันก็ เละ เพราะมันเป็นเผด็จการอยู่แล้วมันก็เละต่อไปอีกรักษาเผด็จการต่อไป แบบนี้เรียกว่า หนังไทยทำให้คนไทยเสีย โอกาส มีส่วน ดังนั้น ผมจึงไม่ชอบและเกลียด ส่วนหนังที่ดีก็มี หนังที่ดีก็มี นะฮะ เอาเป็นว่า ประเทศไทยจะเน้นสร้าง ภาพยนตร์ อธิบาย หลักศาสนานี่แหละออกมาในรูปของภาพยนตร์ ที่ ใส่ความเป็นไทย นะฮะเข้าไป ให้งดงาม เป็นเรื่องของพระพุทธเจ้าในสิบชาติสุดท้าย นะครับเป็นแบบนี้ สิบเรื่องนี่ก็งดงามแล้วนะฮะ ขายได้ทั่วโลก นะ แล้วก็ได้ ปรัชญาความรู้ ความเข้าใจ ศาสนาชัดเจน ได้ประโยชน์ว่างั้นเถอะ เราไม่ต้องไปแข่งกับ ปรัชญาจีนปรัชญา ญี่ปุ่นปรัชญาของเกาหลี นะครับที่เขาทำ นะ มันจะได้ไม่ซ้ำกัน แต่ของเราเนี่ยจะเน้น ศาสนาพุทธ เพราะที่นี่เป็นรัฐพุทธ นั่นเองจึง เน้นเรื่อง ศาสนาพุทธสิบชาติ นะ แค่นี้ก็เรียกว่าเป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ ประเทศไทยเป็นประเทศพุทธ ศูนย์กลางพุทธ เพราะนั้น ใส่ความเป็นไทย ดีไซน์ความเป็นไทย ลงไปได้ นะครับ ขายได้และนี่คือซอฟต์พาวเวอร์อย่างหนึ่ง ก็หวังว่าคงเข้าใจที่ผมอธิบาย แล้วนะครับ